มาต่อกันที่เรื่องของตลาดแรงงานในสหรัฐกันสักหน่อยอย่างที่หลายฝ่ายประเมินแล้วค่ะว่ามีโอกาสที่จะชะลอตัวลงเพราะว่าเราเห็นบรรดาบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ออกมาลดคนงานอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็เป็น Facebook ใช่ไหมคะแต่ว่าความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งที่น่าจะสั่นสะเทือนพอสมควรก็คือด้านของ Amazon นั่นเองค่ะปรับลดคนงานไป หนึ่งหมื่น คนแล้วนะคะโดยเตรียมปรับลดเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องหลังจากที่ประกาศรายได้ไตรมาสที่สามออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่ะโดยทั้ง The Wall Street Journal แล้วก็ The New York The New York Times นะคะได้รายงานตรงกันว่า Amazon ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซสัญชาติสหรัฐเนี่ยเตรียมประกาศปลดพนักงานราว หนึ่งหมื่น คน และจะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ซึ่งถือเป็นการเลิกจ้างที่ใหญ่ที่สุดของ Amazon นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยค่ะ หลักๆก็จะกระทบต่อฝ่ายบริการเครื่องมือบริหารจัดการ ฝ่ายค้าปลีก แล้วก็ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ แม้ว่าจะเป็นจำนวนที่สูงเป็นประวัติการณ์แต่ว่าถ้านับสัดส่วนแล้วถือว่าต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน Amazon ทั่วโลก แล้วก็ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานระดับองค์กรของ Amazon นะคะ เพราะว่าถ้าไปดูรายงานล่าสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว พบว่ามีพนักงานที่เป็น full time แล้วก็ part time เนี่ย หนึ่งล้านหกแสน คนทีเดียวค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเพิ่มขึ้นมาจากช่วงโควิดเนี่ยถึงกว่า หนึ่ง เท่าตัวนะคะ โดยตามรายงานของ New York Times ระบุว่าจำนวนการเลิกจ้างทั้งหมดยังไม่ได้ตายตัวแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยการตัดสินใจครั้งนี้ของ Amazon นะคะท่ามกลางกระแสการปลดพนักงานของบรรดาบริษัทเทคชั้นนำของสหรัฐอย่าง Meta เองนะคะของ Facebook เองก็ประกาศเลิกจ้างไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนหรือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Twitter เองค่ะก็มีคำสั่งเลิกจ้างพนักงานประมาณครึ่งหนึ่งของบริษัทในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตามแนวทางการลดค่าใช้จ่ายของอีลอน มัสก์นะคะซึ่งก็มีการปรับโครงสร้างองค์กรชุดใหญ่หลังจากซื้อกิจการไปด้วยมูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการจาก Amazon สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสังเกตได้นะคะก่อนหน้านี้ทาง The Wall Street Journal เองก็เป็นเจ้าที่รายงานเจ้าแรกเลยว่า Facebook จะปลดคนหลายพันคนนะคะแล้วก็เพียงไม่กี่วันก็เป็นจริงตามที่ปรากฏนะคะเช่นเดียวกับรอบนี้นะคะแต่ว่ามีสองสื่อไม่ว่าจะเป็น The Wall Street Journal หรือว่า New York Times เองก็พูดตรงกันก็ต้องรอจับตาภายในสัปดาห์นี้ในคิวของ Amazon กันบ้าง ซึ่งต้องยอมรับว่าค่อนข้างสวนทางจากอดีตที่ผ่านมานะคะเพราะว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปลายปีแบบนี้จะคริสต์มาสด้วยจะปีใหม่ด้วยปกติแล้ว Amazon เนี่ยจะมีการจ้างคนงานเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการที่สูงขึ้นแต่ว่าปีนี้สวนทางนะคะด้วยการปลดคนงานก่อนจะถึงช่วง High Season นั่นเองค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับแนวทางของแอนดี้แจ็คซี่นะคะ ซี อี โอ ของ Amazon คนใหม่ที่เขามากุมบังเหียนต่อจากเจฟเบโซสตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ หลักๆแล้วเขามาก็บริหารจัดการค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนะคะ เพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องของบริษัทให้ประคองตัวอยู่ได้ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะถดถอยของสหรัฐ แล้วก็ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงด้วยก่อนหน้านี้ค่ะ Amazon ก็ส่งสัญญาณรับเข็มขัดมันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาหยุดหรือว่า ฟรีซ คนงานในหลายตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าปลีกเอง หรือแม้แต่สั่งปิดบริการบางอย่างที่อาจจะไม่ perform นะคะ ทั้ง Telehealth การเลิกใช้โปรเจคเตอร์วิดีโอคอลสำหรับเด็ก การปิดศูนย์บริการทางโทรศัพท์ยกเว้นในสหรัฐอเมริกา หรือการเลิกใช้หุ่นยนต์ส่งของสัญจร การปิดร้านสาขาที่มีผลงานต่ำ แล้วก็กำลังจะปิดหรือว่ายกเลิกหรือว่าเลื่อนตำแหน่งคลังสินค้าบางแห่งไปด้วย ก่อนหน้านี้ไม่นาน Amazon เนี่ยรายงานผลประกอบการไตรมาสสามเมื่อเดือนตุลาคมค่อนข้างน่าผิดหวังทีเดียวค่ะ นักลงทุนก็ตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็ทำให้หุ้นของบริษัทเนี่ยร่วงลงไปกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นับเป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่เดือนเมษายน เมษายน สองพันยี่สิบ ที่มูลค่าตามราคาตลาดของ Amazon เนี่ยนะคะลดลงต่ำกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็รายงานนี้เองนะคะก็ทำให้การเทขายหุ้นนั้นเกิดขึ้น ส่วนรายได้ในไตรมาสที่สี่นะคะ Amazon เขาก็จะออกมาคาดการณ์เหมือนกัน แล้วบอกว่าน่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่แปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าตัวเลขนี้ก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งจุดห้าห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ทำให้ภาพรวมของหุ้น Amazon ไม่ค่อยสดใสค่ะ หลังจากมีรายงานว่าอาจจะปลดคน หนึ่งหมื่น คนก็ทำให้ราคาหุ้นร่วงลงไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านับทั้งปี year to date เนี่ยนะคะ Amazon ร่วงลงไปแล้ว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ สวนทางกับ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ที่ลดลงไป หนึ่งสี่ นะคะ หรือว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Amazon เนี่ยลงไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็เป็นปีที่แย่ที่สุดของ Amazon นับตั้งแต่ปี สองพันแปด ด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ